พอใช้ทำยังไงดี ออก field โรงงาน ผลิตแบบ feel โรงงานอุตสาหกรรม นั่นก็คือเส้น ดี เอ็น เอ หนึ่งเส้นสีฟ้าค่ะ เส้น ดี เอ็น เอ หนึ่งเส้นสีฟ้า ถ้าใช้ อาร์ เอ็น เอ polymerase ก้อนเดียวเราจะได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แค่หนึ่งเส้น เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้เป็นแถบของยีนนะ เพราะฉะนั้นใช้ อาร์ เอ็น เอ polymerase ก้อนที่หนึ่งอ่านไปปุ๊บได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สีชมพูมาหนึ่งเส้น ตอนนี้เราใช้ อาร์ เอ็น เอ polymerase กี่ก้อน ใช้สี่ก้อนเราก็จะได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กี่เส้นคะ สี่เส้น ใช้สองร้อยก้อนเราจะได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ลำดับเบสเหมือนกันกี่ก้อนกี่เส้น สองร้อย เส้น เร็วขึ้น โอเคนะ เมื่อได้เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มากขึ้น ขั้นตอนต่อไปร่างกายของเราคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หนึ่งเส้น ใช้ไรโบโซมหนึ่งก้อนโลดไปได้โปรตีนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโมเลกุล อยากได้เยอะๆก็ใช้อะไรคะ ใช้ไรโบโซมอ่านหลายๆชุด หลายๆชุด เราก็จะได้สายโปรตีนหลายๆเส้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะนี้ค่ะ เราเรียกว่าโพลีโอโซมหรือโพลีโซม ภาพนี้จะเจอในข้อสอบ admission เยอะมาก นอกจากเจอในข้อสอบ admission แล้ว เราจะเจอในข้อสอบปลายภาคเป็นกลางภาคเป็นประจำ อยากเป็นผู้โชคดีที่เจอมันไหม <laughs> อ่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อสร้างสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้เยอะๆ แล้วไรโบโซมมาเกาะหลายๆก้อน มันก็จะสามารถผลิตโปรตีนได้มากพอและเพียงพอกับความต้องการของเรา นี่คือในร่างกายของเรานะ ฟังคำถาม คุณครูถามว่า ถ้าตรงนี้เป็นเส้น ดี เอ็น เอ สีฟ้านะคะ ตอนนี้มี อาร์ เอ็น เอ polymerase มาเกาะกี่โมเลกุล สี่โมเลกุล เพราะนั้นสร้างสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้กี่สาย สี่สาย คุณครูถามว่า สาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สายที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ สายไหนถูกสร้างขึ้นก่อน หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ นักเรียนกรุณามองเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สี่ เพราะเมื่อวาน สี่ทับสามบอกว่าเส้นตรงกลาง ครูเลยฝากพระบิดามันกลับบ้านไปหนึ่งคน มีพ่อคนเดียวก็พอ อย่าให้ครูฝากกลับไป <laughs> เอาใหม่ ถามใหม่ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สี่นักเรียนว่าเส้นไหนถูกสร้างก่อน กลับมาดูที่ความรู้ที่เราเรียน กติกาในการสังเคราะห์เส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือต้องอ่านจากไหนไปไหนคะ อ่านจาก เอาไงอ่านจากสามไป ห้า เพราะเราต้องสร้างจากห้าไป สาม เพราะฉะนั้นอ่านจากซ้ายไปขวาหรืออ่านจากขวามาซ้าย อ่านจากซ้ายไปสามอยู่นี่ เพราะฉะนั้น อาร์ เอ็น เอ polymerase ต้องเริ่มต้นต้นเกาะตรงไหน เกาะที่ปลายสามแล้วเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหม พอเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ สาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะยาวออกเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ เพราะนั้นคุณครูถามว่าหนึ่งกับสี่เส้นไหนถูกสร้างก่อน อันนี้กำลังมาเกาะอะ เส้นสั้นจุดจูเลยมันจะมาก่อนได้ไง เพราะนั้นเส้นที่มาก่อนเส้นไหนถูกสร้างก่อน เส้นที่สี่ถูกสร้างก่อน ดูออกไหม เพราะนั้นถ้าเส้นแสดงว่าเส้นนี้สั้นจุดจูทำยังไงมันจะยาว เราก็ต้องเติมนิวคลีโอไทด์ที่ปลายอะไรคะ ปลายสามพาย เพราะถ้าตรงนี้สามตรงนี้ต้องเป็นปลายอะไรคะ ปลายห้าใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้ปลายสามก็ต้องเติมเรื่อยๆอ่ะ อาร์ เอ็น เอ polymerase เป็นคนเติมไม่ใช่หรอ ใช่ไหม หยิบนิวคลีโอไทด์มาเติม เติมเรื่อยๆจนยาวออกยาวออกยาวออกแบบเนี้ย เอาใหม่นะ ถามใหม่ ถ้าเส้นสีชมพูคือเส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วมีก้อนไรโบโซมมาเกาะหลายก้อนเลย ครูถามว่าก้อนข้างล่างกับก้อนข้างบน ก้อนไหนมาเกาะก่อน ล่างกับบนก้อนไหนมาเกาะก่อน เออนั่นน่ะดู YouTube เก่งกันนะ ถ้าเป็นนักอ่านน่ะ จินตนาการจะเกิดเร็วมาก แต่ถ้าชอบนั่งดู YouTube เนี่ยจะเป็นปัญหาเลยค่ะ เวลาทำข้อสอบที่ต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ นักเรียนไม่สามารถมองภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลย เพราะฉะนั้นให้ฝึกตัวเองให้เป็นคนอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือให้เก่ง ดู YouTube แบบความจำมันสั้นมาก แล้วมัน YouTube ด้วยความที่ภาพมันเคลื่อนไหวมาแล้วอ่ะ เราจะไม่สามารถสร้างภาพความเข้าใจของตัวเองได้ เราจะขาดจินตนาการทันทีเลย เพราะฉะนั้นต้องฝึกอ่านหนังสือด้วย ถามใหม่ ทำภาพนิ่งของฉันให้เคลื่อนไหวเดี๋ยวนี้ ครูถามว่า ไรโบโซมก้อนนี้กับก้อนข้างบน ก้อนไหนมาอ่านเส้น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อน เวลาอ่านต้องอ่านจากไหนไปไหนคะ อ่านจากห้าไปสามไปห้าอยู่ไหนคะ ไปห้าอยู่ข้างล่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นไรโบโซมต้องมาเกาะ คุณครูถามว่าไรโบโซมเคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนแล้วมึงจะอ่านยังไง มันก็ดึงอยู่กับที่อีกอะเคลื่อนไหม เดี๋ยวตัดออกจากการเป็นลูกเขยเลยนี่ เออ เคลื่อนไหม เคลื่อนเพราะนั้นต้องเกาะตรงนี้แล้วก็เป็นไงคะ อ่านไปเรื่อยๆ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 เพราะนั้นก้อนไหนมาก่อนระหว่างก้อนนี้กับก้อนนี้ บนหรือล่าง ล่างกำลังมาเกาะนี่แน่ เธอจะกินงูไม่ได้ เธอจะกินสเน็คไม่ได้นะ ซูโมนี่ ก็เวลาก่อนมันก่อนไหน มันก่อนนี่แล้วมันจะมาก่อนได้ไงแล้วไอ้เนี่ยมันจะตัดมาแทรกคิ้วเขาได้เหรอ มันต้องเริ่มก่อนจากตรงนี้แล้วก็เป็นไงคะ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ พอไอ้นี่เคลื่อนไอ้นี่ก็มาเกาะต่อ พอไอ้นี่เคลื่อนไอ้นี่ก็มาเกาะต่อ มันก็เลยเข้าคิวกันเป็นแถวแบบนี้